ก็ขอกราบสวัสดีนะครับสำหรับ มิตรรัก FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชม ในคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิป อัปเดตที่หน้าร้านนะครับ วันนี้มีเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับผม สำหรับคูโบต้า L4508 นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี52นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับผม สวยๆเดิมๆครับ มาพร้อมกับ ไฟมิดดีน่าแล้วก็ผานหลังนะครับ ผานหลังนี้จะเป็นผาน5นะครับเพราะว่าผานบุกเบิกตัวนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับผม จะเป็นผาน5นะครับ ด้านหน้ากับผาน5มา สำหรับคันนี้ สภาพสวยๆเดิมๆพร้อมใช้งาน อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังนะครับ ตัวนี้เป็น8เกียร์ด้านหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับผม เครื่องยนต์4สูบครับ เราลองมาดูสภาพโดยรวมกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ รถ มาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้า เป็นของ ตัวนี้เป็นของ กอเกษตรนะครับ แล้วก็ผานหลังนี้เป็นผาน5นะครับ สภาพยางนะครับสภาพยางโดยรวม ยางหน้ายางหลังนะครับ ยางหน้ายางหลังนี้ถือว่าสภาพสวยเลยประมาณ
Wow.
80% ได้ครับสำหรับคันนี้ สภาพยางนะครับ เครื่องดีนะครับ ไฮดรอลิก เร็วครับไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับไฮดรอลิก ชุดแขนหลังเปลี่ยนให้ครับผม เอาไปพร้อมใช้งานเลย PTO ใช้งานได้ปกติครับPTO ใช้งานได้ปกตินะครับฝาไฮเดิมๆสวยครับ สีสันเดิมๆทั้งคันครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนึงดู ครับ ส่วนท้ายไม่หอนนะอันนี้ พี่น้องท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้เลยครับที่เบอร์โทร 0803839789 ครับ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผมบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัด บริษัทตีมีตังแทรกเตอร์จำกัดนะครับผม สำหรับอันนี้ มาในราคา 235,000 บาทนะครับผม 235,000 บาท พร้อมจะส่งให้ฟรี300 โลนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ส่งฟรี300 กิโลเมตรครับผม พี่น้องท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร 0803839789 นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0840483799 นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม